FM เก้าหนึ่ง วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ
คุณผู้ฟังคะช่วงนี้สัญญาณจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบมาแล้วนะคะนมัสการค่ะพระอาจารย์
เออเจริญพรอ่าฮะ
พระอาจารย์คะวันนี้วันมาฆบูชานะคะก็กราบอาราธนาพระอาจารย์ให้ธรรมะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกันค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม ก็ ฝาก พุทธวจนะบทหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่าลักษณะแบบใดคือคนของพระองค์นะคนของสัมมาสัมพุทธะนะ ควรจะมีลักษณะแบบใดพระองค์ตรัสอย่างนี้ว่าภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่าใดเป็นคนหลอกลวงกระด้างพูดพล่าม ยกตัว จองหอง เป็นผู้มีจิตไม่ตั้งมั่น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นไม่ใช่คนของเรา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้เสียแล้ว และพวกภิกขุเหล่านั้น ย่อมไม่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในธรรมวินัยนี้ได้เลย ส่วนภิกขุเหล่าใดเป็นคนไม่หลอกลวงไม่พูดพร่ำเป็นบัณฑิต ไม่พูดกระด้าง เป็นผู้มีจิตตั้งมั่น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นเป็นคนของเรา ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่านั้นไม่ได้ออกไปนอกธรรมวินัยนี้ และย่อมถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ ในธรรมวินัยนี้ อันนี้พระองค์ก็ ตรัส ให้เราได้สังเกตเป็นเรื่องพื้นๆเช่นการไม่หลอกลวงไม่พูดพร่ำ การที่เราเป็นบัณฑิต การที่เราไม่พูดกระด้างการที่เราเป็นผู้มีเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นเป็นผู้มีอุปนิสัย ที่มั่นคง เพราะนั้นอันนี้ก็ให้เราไปฝึกกันนะเพื่อจะได้ นิสัยในความเป็นผู้สะอาดทางกายสะอาดทางวาจาสะอาดทางใจ แล้วก็จะได้จัดเป็นคนของพระองค์นั่นเองนะคนของพระผู้มีพระภาค ผู้ทรงธรรมทรงวินัยนะทรงแม่บททรงมาติกา ก็ฝากข้อธรรมไว้ให้เราประมาณนี้นะ
ค่ะพระอาจารย์คะวันนี้คำถามจากท่านแรกเนี่ยเขาถามมาสั้นๆว่าการที่เราเป็นชาวพุทธเนี่ยนะคะ จะเป็นชาวพุทธที่ดีได้อย่างไรคะ
อ่า เป็นชาวพุทธที่ดีก็คือต้องมีศรัทธาที่หยั่งลงมั่นในองค์พระพุทธเจ้า นะ เพราะการเป็นชาวพุทธก็คือเราเชื่อธรรมะของผู้ที่ เป็นพุทธะก็คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ นะดังนั้น อันดับแรกสิ่งแรกคือ การเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระองค์จึงเรียกสิ่งนี้ว่าศรัทธาสัมปทา และอย่างที่สองคือ การเชื่อในพระธรรม คือพระธรรมที่ออกจาก พระโอษฐ์ของพระศาสดา เป็นธรรมะที่ บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิง และพระศาสดาของเราก็ทรงเคารพพระธรรม ฉะนั้นพระธรรมเป็นสิ่งที่สูงสุดที่ถูกค้นคว้าขึ้นมาได้ด้วยพระปัญญาของ ผู้ที่เป็น อรหันต์ ประเภทสัมมาสัมพุทธะคือตรัสรู้เองโดยชอบ นะ เพราะนั้น ก็ให้พวกเราเนี่ยนะมีความ ระลึกถึงมีความมั่นคง ในพระศาสดานะ ในพระศาสดาของเรา นะ และอย่างที่สามก็คือความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหว ในพระสงฆ์ นะ ว่าผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติควรปฏิบัติชอบนั้นเนี่ย ในคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย ต้องเดินถึงปลายทางเนี่ยมีแน่นอน นะ คือการมีพยานในคำสอนของพระศาสดานะอันนี้เป็นความ มั่นคงในพระสงฆ์ นะอันนี้ก็คือสิ่งที่ เราสมควรที่จะแนะนำกันบอกสอนกันนะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ และอีกสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือการมีศีลห้าบริบูรณ์ ดังนั้นถ้าใครมีคุณธรรมสี่อย่างนี้ พระองค์ให้พยากรณ์ตนและตนนั่นแหละว่าเราเป็นโสดาบันแล้ว เท่ากับเราเป็น อุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ในธรรมวินัยของท่านนะ มีชาวพุทธก็ควรทำอย่างนี้นะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านต่อไปเนี่ยเขาบอกว่า จากข่าวที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับคนที่มาบวชเป็นพระทำเรื่องเสื่อมเสียเรื่องนู้นเรื่องนี้
อือฮึ อ่าฮะ
นะคะหลายๆคนก็จะพูดกันว่า ทำให้ศาสนาเสื่อมนะคะเขาบอกว่า
อ่าฮะ
อยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะว่าการที่มีคนไม่ดีมาบวชแล้วทำเรื่องเสื่อมเสียเนี่ยมันทำให้ศาสนาเสื่อมได้จริงหรือเปล่าอะคะ
อือฮึ ถ้าคำ คือคำว่าศาสนาหมายถึงศาสนีศาสนัง คือพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ตัวพระธรรมเนี่ยเป็นธรรมะที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ดีแล้วสิ้นเชิงนะ การเสื่อมหมายถึงการที่มันเนี่ย หมดไปจากโลกอันตรธานหายไปสูญสิ้นไป ซึ่งเป็นเพราะเราเนี่ยไม่ศึกษา ไม่นำพระธรรมของพระองค์มาปฏิบัติ ไม่ช่วยกันถ่ายทอดบอกสอนคำของพระองค์อันนั้นคือเสื่อม ส่วนการประพฤติไม่ดีนั่นเป็นสิ่งที่ เป็นเรื่องของตัวเขาเองนะเราต้องแยกแยะว่าพระธรรมยังถูกต้องตรงจริงสัจจะ ยังถูกต้องตรงจริงตลอดเวลา สิ่งใดที่พระเจ้าบอกไม่เที่ยงมันก็ยังไม่เที่ยงอยู่อย่างนั้น นะ สิ่งใดที่พระองค์บอกว่า เป็นความเที่ยงมันก็เที่ยงอยู่อย่างนั้น คือ รูปไม่เที่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่เที่ยง แน่นอน นะสิ่งที่ เป็นทุกข์ มีความแน่นอนว่าทุกสิ่งที่เกิดเป็นทุกข์แน่นอนเป็นอนัตตาแน่นอนสัจจะความจริงนี้ก็ยังเป็นอยู่อย่างนี้ หลักของปฏิจจสมุปปาโท คือธรรมมันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดจากเหตุ ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบันก็ตาม ดังนั้นพระธรรมยังคงตัวอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เสื่อมก็คือตัวบุคคลนั้นเสื่อมออกจากความศรัทธาในพระพุทธเจ้า เสื่อมออกจากความศรัทธาในพระธรรมและพระสงฆ์ เขาก็ ไม่ได้เป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคนั่นเองถ้าเขาประพฤติปฏิบัติไม่ดีหรือชาวพุทธเราที่ปฏิบัติไม่ดีก็ไม่ได้จัดว่าเป็นอุบาสกอุบาสิกาในพระธรรมคำสอนของพระองค์นั่นเองนะเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการประพฤติปฏิบัติให้ตรงให้ถูกต้องอืม
ค่ะ อีกท่านหนึ่งส่งคำถามมาบอกว่า อยากจะขอพระอาจารย์ชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องการเข้าปฐมฌาน เขาบอกว่ายังไม่เข้าใจว่าจะสามารถทำได้อย่างไร
อือฮึ
ประเด็นที่ว่า
อือฮึ
มีวิตกวิจารเกิดขึ้น แปลว่าขณะนั้นเราไม่อยู่กับลมหายใจแล้ว
อือฮึ
ใช่หรือเปล่า
อือฮึ
ขอพระอาจารย์ช่วยชี้แนะด้วยอะค่ะ
อือฮึ อือฮึ ใช่เรามีการในขณะที่ไม่ว่าจะเราจะอยู่ในสมาธิขั้นใดก็ตามเนี่ยหรือการอยู่กับลมหายใจเนี่ยมันมีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นในขณะที่มีฌานเนี่ยที่เรียกว่าปฐมฌานเนี่ย นะพระองค์จึงบอกว่ามันมีองค์ แห่งปฐมฌานคือมันจะสลับไปด้วยวิตกวิจาร ปีติ สุข นะ ความตั้งมั่นของจิต นะดังนั้นนี่เป็นอารมณ์ของปฐมฌาน นะดังนั้นปฐมฌานจะต้องประกอบด้วยอารมณ์เหล่านี้ โดยที่มีบาทฐานจากอานาปานสติ ดังนั้นพระองค์จึงบอกว่าอานาปานสติเนี่ยเป็นบาทฐานให้ได้รูปสัญญาทั้งสี่ คือปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน แล้วเป็นบาทฐานให้ได้อรูปสัญญาอีกสี่ คือสมาธิระดับอารูปคืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะและเนวสัญญานาสัญญายตนะ ดังนั้นอานาปานสติเนี่ยได้หมด นะขณะที่เราคิดนึกเนี่ยวิตกเนี่ยเราไม่รู้ลมละนะแต่การคิดนึกติดตึกนั้น เราต้องใคร่ครวญให้เกิดความซาบซึ้งเกิดการเห็นจริงในการคิดนึกติดตึกนั้นแล้วเราจะได้มาซึ่งปีติซึ่งความสุขและจิตตั้งมั่น การใคร่ครวญทำแบบนี้พระองค์ตรัสว่าเป็นหนึ่งในหนทางเข้าสู่วิมุตติห้าประการ นะ อ่าอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นห้าประการนี้ก็มีหนึ่งแสดงธรรมสองฟังธรรม สามคิดติดตรึกในธรรมสี่สาธยายธรรมห้าการเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ นี่คืออีกนัยยะหนึ่งหนทางเข้าสู่วิมุตติห้าประการการคิดติดตรึกในธรรมเนี่ยวิตกวิจารเนี่ยก็จัดเป็นหนึ่งในหนทางนั้นเช่นเดียวกันนะ
ค่ะ พระอาจารย์คะท่านสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าการที่เรามีความคิดความเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะตายเมื่อไหร่ตายอย่างไรถูกกำหนดไว้แล้วเนี่ยเขาอยากจะทราบว่าความคิดความเชื่อของเขาแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่าอะคะ
คือคนที่มีความสามารถรู้ตรงนี้ได้เนี่ยก็คือพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะนะเพียงพระองค์เดียว นะ ตัวญาณอย่างรู้ของผู้ที่ต่ำกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย มันยังเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงไม่แน่นอน นะแฝงไปด้วยความไม่แน่นอนเพราะเหตุผลว่า ญาณอย่างรู้ของผู้ที่ต่ำกว่าพระเจ้าเนี่ยมันมีขีดจำกัด นะ หนึ่งชาติสองชาตินะร้อยชาติแสนชาติหนึ่งกัปหนึ่งสังวัตกัปหนึ่งวิวัตกัป แต่ของพระเจ้าเนี่ย ไม่มีประมาณ เท่าที่ปรารถนา ต้องการจะรู้เท่าใดก็ได้เท่านั้น นี่คือความต่างชั้นกันอย่างมากมายนะดังนั้นกรรมที่ทำก่อนนั้นที่เขาระลึกไม่ได้ญาณเข้าไปไม่ถึง นะ ก็เลยทำให้การพยากรณ์ของเขาเนี่ยมันไม่เที่ยงมันเกิดการเปลี่ยนแปลง พระเจ้าจึงบอกว่าอย่าไปพยากรณ์บุคคล นะพระองค์บอกเพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลใครเล่าจะพึงรู้ได้นอกจากตถาคต นะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พวกเธอทั้งหลายอย่าได้พึงประมาณในบุคคลและอย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ที่ถือประมาณในบุคคล ย่อมทำลายคุณวิเศษของตนเอง เราหรือผู้ที่เหมือนเราเท่านั้นพึงถือประมาณในบุคคลได้ คนที่เก่งเท่าผู้เจ้าเท่านั้นหรือตัวพระองค์เท่านั้น ถึงจะประมาณในบุคคลได้ซึ่งไม่มีใครเก่งเท่าพระพุทธเจ้านอกจากพระเจ้าด้วยกันเองที่มีมาในอดีต และจะมีมาในอนาคต ส่วนที่จะเกิดซ้ำกันในโลกธาตุเดียวกันซ้ำสองนั้นก็ไม่มีมีไม่ได้ไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาส ที่ความเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเกิดพร้อมในโลกธาตุเดียวกันนั้นเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้นะดังนั้นคนเก่งเท่าพระเจ้าไม่มีในปัจจุบันนะดังนั้นการพยากรณ์อะไรเนี่ย จึงไม่ ไม่ต้องไปพยากรณ์เลยเพราะมันแฝงด้วยความเป็นอนิจจังนะดังนั้นเราก็มีแต่ เดินตามพระพุทธเจ้าส่วนการที่พระเจ้าพยากรณ์ไปเนี่ยนะแล้วเราบอกว่าโอ้อย่างนี้ทุกอย่างเนี่ย ถูกกำหนดเองหมดแล้วสิ การคิดแบบนี้เนี่ยพระเจ้าบอกว่ากิริยาและอกริยาจะไม่เกิดขึ้นคือการกระทำและการไม่กระทำจะไม่เกิดขึ้น คนนั้นจะเป็นคนไร้สติฟั่นเฟือน นะ มันเลยกลายเป็นคนคนนี้จะไม่ทำอะไรเพราะไปคิดว่ามัวแต่ไปคิดว่าทุกอย่างถูกกำหนดมาหมดแล้ว สิ่งที่เขาคิดก็ กลายเป็นผิดไปอีกนะดังนั้นพระเจ้าจึงบอกว่าคิดแบบนี้ก็ไม่ได้ไม่ถูกนะอ่าเพราะว่าความเป็นอนิจจังเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะเพราะนั้นพระเจ้าให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันนะพยายามสร้าง กรรมดีให้มาก หรือไปจนถึงกรรมไม่ดำไม่ขาวอันมีวิบากไม่ดำไม่ขาวอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นะดังที่พระองค์บอกเนี่ยกรรมมีสี่อย่างกรรมดำมีวิบากดำมีกรรมขาวมีวิบากขาวมีกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมีและกรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นั่นคืออริยมรรคมีองค์แปดหรือรวบมาที่อานาปานสติก็ให้เรามาปฏิบัติอย่างนี้นะ
ค่ะ วันนี้นมัสการขอบพระคุณพระอาจารย์ที่มาให้สติปัญญากับพวกเรานะคะนมัสการขอบพระคุณค่ะ
อ่าเจริญพร
พระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลท่านเจ้าวาดวัดนาป่าพงลำลูกกาคลองสิบค่ะ
FM เก้าหนึ่ง วันนี้วันพระ ธรรมะ รักษาใจ